กลับมาทำธุรกิจที่บ้านแล้วมีปัญหากับญาติผู้ใหญ่ทำยังไงดีคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะมินก็มาตอบคำถามที่แบบก็เรียกได้ว่าค่อนข้าง sensitive นิดนึงเนาะแต่ว่าก็คือเป็นปัญหาที่แบบเรียกว่าใหญ่ที่สุดแบบ 80% ของการกลับมาทำธุรกิจที่บ้านเลยเนาะและคำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่มินแบบได้ยินมาเยอะมากแบบมาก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 โดยเฉพาะล่าสุดนะคะเพิ่งเมื่อวานเพื่อนเพิ่งโทรมาหาเรื่องนี้เองมินก็เลยคิดว่าอ่ะ มาทำคลิปแล้วกันคือเพื่อนบอกเลยว่ามึงทำคลิปเถอะทำคลิปเถอะ เวลาอะไรอย่างเงี้ยจะได้กลับมาฟังซ้ำก็เลยอ่ะโอเคจัดไปนะคะคลิปเรื่องนี้การกลับมาทำธุรกิจที่บ้านเนี่ย การที่เราจะมีปัญหาหรือว่ามีคอนฟ lict มีสิ่งที่ไม่เข้าใจกับญาติผู้ใหญ่นี่คือเอาจริงว่ามันเป็นแบบ เรื่องที่ใหญ่ที่สุดของการกลับมาทำที่บ้านเลยเพราะว่า อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเหนื่อยกายไม่เท่าไหร่แต่เหนื่อยใจเนี่ยคือมันหนักเนาะผู้ใหญ่ที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้นะคะก็คืออาจจะเป็นพ่อแม่หรือว่าอาจจะเป็นแบบพวกญาติลุงป้าน้าอาหรือว่า คนสนิทที่แบบเข้ามาทำธุรกิจร่วมเนาะก่อนอื่นเลยคืออยากให้ทุกคนแบบทำความเข้าใจก่อนว่าการทำงานร่วมกันอ่ะมันมีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเราต่างคนต่างความคิดต่าง background ชีวิตต่างที่มาคือโตมาไม่เหมือนกันมีวิธีคิดกันคนละแบบหรือแม้กระทั่งคนที่โตมาในครอบครัวเดียวกันอ่ะยังมีความคิดที่แตกต่างกันเลยนะคะดังนั้นการเกิดปัญหาขึ้นมามันเป็นเรื่องปกติทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหากันเนาะอันที่หนึ่งเลยนะคะก็คือต้องตัดอารมณ์ตัดความรู้สึกต่างๆออกก่อนเพราะว่าการที่เรากลับมาทำธุรกิจครอบครัวเนี่ยคือ part ใหญ่มันต่างกับที่เราทำงานกับคนอื่นตรงที่ว่ามันมีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองเพราะว่าถ้าเราทำงานกับคนอื่นอ่ะเราจะสามารถตัดได้เลยถูกคือถูกผิดคือผิดหน้างานเป็นยังไงว่าไปตามอย่างนั้นตามเหตุตามผลแต่ว่าการกลับมาทำธุรกิจครอบครัวนี่คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่ว่ามันมีความรู้สึกมันมีความรักความน้อยใจความโกรธความงอนความนอยต่างๆเข้ามาดังนั้นอย่างแรกเลยคือตัดความรู้สึกออกก่อนตัดแบบพวกว่าแบบทำไมเธอไม่คิดอย่างนั้นทำไมเขาไม่คิดอย่างนี้ทำไมไม่รับผิดชอบทำไมนู่นนี่นั่นตัดทำไมตัดความรู้สึกออกไปก่อนเลยนะคะเสร็จปุ๊บนะคะอันที่สองก็คือเราทบทวนกับตัวเองก่อนว่าเอ้ยเหตุการณ์เนี้ยเราต้องการอะไรสิ่งที่เราต้องการคืออะไรหมายถึงว่าแบบเรื่องมันเป็นยังไงแล้วสิ่งที่เราต้องการอ่ะคืออะไรหลังจากที่เราตัดอารมณ์ความรู้สึกออกนะคือเราต้องการให้งานมันเดินไปในทิศทางไหนคือมองในแง่ของหน้างานและเหตุผลไม่เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะคือมองหน้างานและเหตุผลก่อนทีเนี้ยพอเราแบบเข้าใจแล้วเนาะว่าเราต้องการอะไรจริงๆและเราอยากให้หน้างานมันเป็นแบบไหนสิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออะไรอันที่3นะคะก็คือลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นเขาอ่ะหมายถึงว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เรามีปัญหากันอ่ะเขาอยากได้อะไรเขามีความต้องการอะไรและเขาต้องการอะไรจากเราเพราะว่าอันที่2เมื่อกี้เราพูดถึงว่าเราต้องการให้หน้างานเป็นยังไงและเราต้องการอะไรจากเขานะคะอันที่3เราเลยมองว่าถ้าเราตัวเราเนี่ยเป็นเขา เราต้องการอะไรจากหน้างานนี้แล้วเราก็ต้องการอะไรจากตัวเรางงไหมหมายถึงว่าถ้าเราเป็นเขาอะเราต้องการอะไรจากเรา ก็มาถึงข้อที่4ข้อที่4ก็คือพอเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไรจากเขาและเขาต้องการอะไรจากเรา เราก็ลองมานั่งแล้วก็เขียนตรงกลางออกมาดูว่าเฮ้ยตรงกลางระหว่างของสองฝั่งเนี้ยมันคืออะไรนะคะ ตรงกลางเนี่ยที่เราจะหาทางออกร่วมกันปรับมากันคนละครึ่งเนี่ยตรงกลางเนี้ยมันคืออะไร เสร็จปุ๊บนะคะ ข้อที่5ก็คือการเอาไปคุย ทีเนี้ยการเอาไปคุยอ่ะคือมิ้นอยากให้แบบทุกคนระลึกไว้ในใจอย่างนี้เนาะอันที่1คือให้เราแบบ ต้องรู้สึกไม่เกลียดเขาก่อน ไม่โกรธไม่เกลียดไม่รู้สึกแย่กับเขา แต่ว่าเหตุผลของการที่เราจะเอาไปคุยเนี่ยคือไปหาตรงกลางร่วมกัน แล้วก็ไปขอร้องขอความช่วยเหลือนะคะ คือคิดในใจเลยว่าเราไปเพื่อหาตรงกลางร่วมกันไปคุยไปเจรจาขอร้องหาความช่วยเหลือ ไม่ใช่ไปสั่งหรือว่าไปด่านะคะ โดยเฉพาะที่เราแบบเป็นเด็กแล้วเข้ามาทำกิจการครอบครัว ถึงแม้ว่าเราจะมีความเป็นเจ้าของมากกว่า ถึงแม้ว่าเราจะตำแหน่งสูงกว่า แต่ว่าเราจะไม่ไปด่าหรือว่าจะไม่ไปแบบเพ่งโทษเขาหรือว่าจะไม่ไปสั่งเขาให้ปรับเป็นแบบที่เราต้องการ แต่ให้เราระลึกไว้ในใจเลยว่าเราเนี่ยไปเพื่อที่จะไปคุยกับเขา ไปขอร้องเขาไปแบบหาตรงกลางร่วมกันว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงเนาะสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาต้องการจากเด็กอะคือความเคารพค่ะ คือความเคารพนะคือเขาแบบต่อให้เราจะตำแหน่งใหญ่กว่า คือเขาก็ยังต้องการให้เราเคารพเขาถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบพนักงานหรือว่าจะเป็นใครก็ตาม แต่ว่าคือผู้ใหญ่อะเขาจะรู้สึกแบบแย่มากๆเลย ถ้าเด็กไม่เคารพหรือว่าถ้าเด็กไปสั่งหรือว่าไปว่าเขา เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเขามีประสบการณ์มากกว่าอะไรมากกว่า มินรู้นะว่าหลายๆคนน่ะก็เถียงอยู่ในใจว่าอ้าวก็เขาผิดนี่ก็เขานู่นนี่นั่น แต่อย่างที่บอกค่ะว่าเราไปคุยกับเขาเนี่ยเราต้องไปคุยเพื่อขอความร่วมมือขอแบบตรงกลางขอแบบหาข้อยุติว่าเราจะช่วยเหลือกันยังไงคือห้ามไปว่าหรือว่าห้ามไปสั่งเขานะคะ ก็คือเหมือนไปแบบนอบน้อมอ่ะซึ่งถ้าเราทำได้อ่ะคือผลน่ะมันจะออกมาดีแน่นอนนะคะทุกคนอย่างน้อยอะค่ะก็คือจะดีกว่าที่เป็นไม่ต้องคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าเราไปแบบอ่อนน้อมถ่อมตนโดยที่เราไม่ผิดอะเราแพ้เราไม่ได้แพ้ค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าเราไปแบบอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยคือเราชนะใจ เพราะว่าสุดท้ายแล้วปลายทางของการชนะก็คือเราได้ในสิ่งที่เราต้องการเนาะก็คือหมายถึงว่าการหาทางออกเรื่องนี้ร่วมกัน อันนี้คือการชนะที่แท้จริงนะคะ เพราะว่าเขาก็วินเราก็วินคือเราปรับจูนกันมาคนละครึ่ง อันนี้นะคะก็คือจะเป็น 5 ข้อเนาะในการแก้ไขปัญหาคอนฟ lict ระหว่างครอบครัว การไม่เข้าใจกันไม่ว่าจะกับพ่อแม่ญาติพี่น้องกับผู้ใหญ่ที่เราเข้ามาทำงานร่วมกัน มินก็หวังเป็นอย่างยิ่งคือหวังจากใจเลยว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนอาจจะนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ลดการแบบน้อยใจเสียใจหรือว่าลดแบบปัญหาความรู้สึกของการกลับมาทำงานร่วมกับครอบครัวไปนะคะ จริงๆอ่ะตัวมินเองกว่าที่มินจะเรียนรู้มามินใช้เวลาแบบ 4-5 ปีเหมือนกันเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ก่อนอ่ะเราก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างดื้อแล้วก็ มั่นใจในตัวเองมาก มั่นใจว่าเราไม่ผิดทำไมเราต้องขอโทษเราต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ประสบการณ์อะมันก็สอนให้เราแบบโตขึ้นสอนให้เราเรียนรู้เนาะว่าทางออกของการแก้ปัญหามันคืออะไรนะคะ ดังนั้นอะมินก็หวังว่าอันเนี้ยมันจะเป็น shortcut ที่ทำให้ทุกคนแบบแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนะคะ ได้อย่างแบบลงตัวแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถเม้นต์มาพูดคุยกับมินได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าติดตามมินได้ที่ช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า YouTube เองนะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันบ้างนะคะสำหรับวันนี้มินก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ